สวัสดีครับ ผมใจสิงห์ครับ วันนี้ผมได้เมนูเด็ดครับ เหมือนถูกหวยเลย นี่คืออย่างก็ฮกงัว บ้านผมเรียกฮกงัว หรือว่าน้องวัวนั่นเองครับ นี่ผมจะเอามานึ่งครับ ขอบคุณนายฮ้อยโชคจากตลุบกลางทุ่งครับ ที่มอบน้องวัวมาให้ครับ ผมจะทำการนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปอ่อมครับ เดี๋ยวไปนึ่งก่อนนะครับ นี่เอามาใส่หม้อ ผมจะกำเนี่ยใส่หม้อนึ่งก่อน โอ้โห เดี๋ยวดู ดู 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 สมาชิก ไทยแน่ครับ ดู มันของเหมาะไอ้แต่ละนี่ นึกว่าถูกหวยนี่ ผมจะใส่นี่ก่อน ผมจะนึ่งก่อน นึ่งใส่ข่าจะไคร้ ของมันเหมาะ เนี่ย มันเหมาะ มันถึงจะเหมาะเนี่ย จะทำการนึ่งก่อนเนาะ นี่ครับ อันนี้มันก็น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผ่อกันเนาะ นี่ โอ้โห ยังหอม นี่มันสุกก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปซอย เราจะไปอ่อมกัน ไป ลุย